หลวงพ่อโสธรเนื้อนวะแก่ทองฮะ จัดสร้างก็ห้าร้อยองค์ฮะ แต่องค์นี้จะมีตำหนิตรงที่จมูกนะฮะ ผมก็เลยเอาไว้ทำ ข้อมูล เป็นตัวอย่าง ไว้ให้ชมไปศึกษาร่วมกันเนี่ยครับ เพื่อท่านใดอยากศึกษาหาข้อมูลร่วมกันเนี่ยนะครับ นะฮะ ก็ข้อมูลก็เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิป เพราะบางที เรื่องการบรรยายรายละเอียดนี่ผมเป็นคนที่ <laughs> ถ้าไม่มีตำรานี่จะไม่ค่อยแม่น <laughs> ครับ เดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปไว้ให้ ให้ได้อ่านกันอีกทีครับผม